สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้จะเกี่ยวกับความรักนะคะ แล้วก็เป็นคลิปสุ่มแรนดอมนะคะ ซึ่งหมอโบจะทำเป็นซีรีส์ไม่ใช่ อาจจะทำเป็น episode นะคะ ให้สำหรับคนที่เป็นแบบสายฝอหรือไม่สายฝอก็ตาม เอาเป็นว่ารักทางไกลนะคะ รักทางไกล คนที่มีความสัมพันธ์แล้วไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรือว่าอยู่ทางไกลนะคะ ไกลระยะไหนก็ไม่รู้ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ อืม ทางไกลนั่นแหละนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ อ่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ และที่สำคัญใครต้องการดูดวงฟรีนะคะ เออ ไลฟ์สดดูดวงฟรีเนี่ย เดี๋ยวเราเรารอให้ครบจำนวนก่อนนะคะ ที่ อ่า TikTok นะคะ ใครที่ยังไม่ติดตามไปฝากไปตามกันด้วยนะคะ จะได้ไลฟ์สดดูดวงฟรีกันแล้ว อ่า มาเริ่มกันเลยสำหรับความสัมพันธ์ที่เป็นรักทางไกลนะคะ รักทางไกลจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปดูซิ ขอดูพลังงานความรักของคุณก่อนเนาะ ทำไมเครียดอย่างเงี้ย นอนไม่หลับเลยเหรอ <laughs> คนที่รักทางไกลนะคะ ตอนนี้คุณเครียด คุณนอนไม่หลับมีปัญหาทางไกลจริงๆด้วย The Chariot นะคะ คุณน่าจะมีความกังวลกับระยะทางนะคะ กังวลกับระยะทางกับคนคนเนี้ย คนเนี้ยเป็นคนที่ความรักไม่มันมาในถึงที่แบบทุ่มเทแล้วอะ คุณอาจจะทุ่มเท ทุ่มใจ แล้วก็แบบให้ใจเขาไปแล้วหรือยังนะคะ น่า น่าจะมีการแบบว่าเป็นความสัมพันธ์ที่จริงใจ แล้วก็แบบแบบสานความสัมพันธ์หรือว่าอะไรนะ พัฒนาความสัมพันธ์กันมาได้ระยะหนึ่ง คุยกันได้ระยะหนึ่ง คุยกันได้ดีถูกคอ แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เรามีความจริงใจให้เขา แต่ตอนนี้พลังงานของเรามันเครียดจังเลยอะ ทำไมอะคะ มันเป็นเครียดๆเนาะ อ่า มาดูซิว่าคุณคิดมากเรื่องอะไร ก่อนที่จะคิดมากเราดูหน่อยนะคะ ว่าไฮไลท์ของคุณ อิทธิพลของคลิปนี้ก็คือเป็นแบบแค่ช่วงๆเนาะ อ่ะ เป็นว่าช่วงแค่ ช่วงแค่แบบ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้แล้วกันนะคะ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ ขอไฮไลท์ของรักทางไกลหน่อยจะเป็นยังไงนะคะ บางคนก็เป็นคนในเครื่องแบบ บางคนก็แบบ อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะบอกว่าเขาคือใครบ้าง โอ้ The Hierophant ขึ้นมานะคะ ไฮไลท์ The Hierophant Knight of Wands The Death ขึ้นมา คุณเครียดเรื่องอะไร คุณมีความกังวลใจว่า การจบบางอย่าง บางคนอาจจะเลิกคุยเหรอคะ อืม บางทีก็อาจจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ อารมณ์มันพาไป คำพูดอารมณ์นะคะ อืม รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเป็นแบบหนักๆหน่วงๆเหมือนกันเนาะช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะแบบเฮ้ยมีปากเสียงกัน หรือว่าบางคนอาจจะมีความแบบไม่ใช่เข้าใจผิดหรอก แต่แบบใช้อารมณ์นำทางนะคะ อืม ไฮไลท์ของคุณภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ ถ้าการที่แบบเฮ้ยคุณจะตัดสินใจจบ อาจจะเป็นการตัดสินใจจบได้ด้วยดี หรือไม่จบเรื่องที่มันเป็นประเด็นกัน แล้วคุณก็แบบว่าให้อภัย แล้วก็พยายามไกล่เกลี่ยกันอย่างเงี้ยนะคะ มาดูคนที่คุณแบบว่า ดิวด้วยเขาคือใครรักทางไกลคนนี้ ขอดูพลังงานของเขาก่อนนะ คนนี้ขึ้นมาเป็น energy ของ Hangman เป็น energy ของ Devil โอ้โห อาจจะเป็นชาวราศีมังกร ชาวชาวราศีพิจิกก็ได้นะคะ เออ เป็นคนที่มีความแบบ มั่นใจในตัวเอง นะคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง มีอีโก้สูงนิดนึงนะคะ บางครั้งก็เป็นคนที่นิ่งๆ เงียบๆ อย่างเงี้ย นิ่งๆ เงียบๆ แต่เขาแฝงไปด้วยความแบบ อ่า คนนี้เป็นคนฉลาดนะ เออ มีความ มีความเป็นแบบ คล้ายๆวัตถุนิยมไหม ไม่ไม่ เขาอาจจะเป็นคนที่มีภาระหน้าที่ทางการงานที่แบบสำคัญนะคะ อืม คนที่คุณถามถึงคนเนี้ย มีความเป็น ผู้นำสูงนะคะ เออ แล้วก็เป็นคนที่แบบสาย love อยู่นะ เออ เป็นคนสาย love โรแมนติกอยู่นะคะ โรแมนติกอยู่นะคะ มีทั้งแบบว่ามาดของความเป็นแบบ หน้าที่ของการทำงานก็ทำงาน ในเรื่องของความรักก็ความรักอย่างเงี้ย อืม แต่ตอนนี้เหมือนมีบางอย่างหยุดนิ่งสำหรับเขานะคะ เหมือน เหมือนเบรก เหมือนพัก พวกคุณพักใจกันหรือเปล่าไม่รู้ เอ่อ น่าจะมีความโกรธเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มีความโกรธ ความแบบ ปัญหาเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่รู้ว่าใครแบบ toxic ไม่รู้ว่าใครแอบงอนแอบน้อยใจแอบเจ้าชู้แอบหึงหวง ไม่คุณก็เขาอะนะคะ ทีนี้มาดูว่ารักทางไกลคนนี้เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณเอ่ย เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง อืม เขาคิดว่าเราเนี้ยแบบบางครั้งก็ทะเลาะแบบไม่มีเหตุไม่มีผลนะคะ แล้วก็บางครั้งคุณก็แบบเอาอารมณ์นำทาง คุณชอบปาร์ตี้หรือเปล่า อันนี้นี่คือสิ่งที่เขาคิด คุณอาจจะเป็นคนที่ติดเพื่อน หรืออาจจะเป็นคนที่แบบโดดเด่นในกลุ่มเพื่อนหรือว่ากลุ่มสังคมอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ เขาคิดรู้สึกกับคุณบางคนอาจจะคุยกันในในลักษณะของความเป็นเพื่อน หรือเปล่า หรือว่าแบบคบเผื่อเลือกหรือเปล่านะคะ The Sun ขึ้นมาแต่เขารู้สึกดีกับคุณนะ เขารู้สึกดีกับคุณนะคะ บางครั้งก็แบบเฮ้ยเหมือนอยากจะจริงจังกับเราอย่างเงี้ย เออ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่ร่าเริง เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์คนนึงนะคะ เป็นเหมือน The Sun คนนึง เขาอยากที่จะเรียนรู้แล้วก็อยากจะรู้จักคุณให้มากขึ้นกว่านี้นะคะ อืม เพื่อที่จะเอาไปเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจอะนะคะ อืมเขามองคุณเป็นคนสังคมนะคะ เออ อาจจะเป็นคนที่แบบสังคมชอบแบบงานเลี้ยงหรือเปล่า เป็นคนอะไรนะ เข้าสังคมปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นบางทีเขาก็รู้สึกว่า คุณก็โลกส่วนตัวสูงเหมือนกัน เขาก็แบบอาจจะยังไม่รู้จักคุณดีพอ สำหรับบางคนนะ เออสำหรับ long distance บางคนก็อาจจะอยู่ในจังหวะของการดูใจกันก็มีนะคะ มาดูว่า เขารักคุณไหม เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างลึกๆในใจ โอ้ย Ten of Cups เขารู้สึกดีกับคุณมากเลยนะ เขารู้สึกดีกับคุณ แต่บางทีเขารู้สึกไม่ไม่มั่นใจอะว่า เขาเป็นตัวเลือกคุณหรือเปล่า คุณมี choice หรือเปล่า เอาตรงๆเลยแหละ นะคะ ถามว่าเขาชอบคุณไหม เขาชอบคุณถึงขั้นแบบหลงรักคุณนะคะ แต่มันมีอันนี้ขึ้นมา เขาก็อยากที่จะจบอยู่ที่คุณ แต่เขาก็ยังแบบลังเลอยู่ เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นตัวเลือกของเราหรือเปล่า มี The Moon ขึ้นมาเนี่ย เออ นะคะ มีความคลั่งรักกัน มีความแบบหลงเสน่ห์อะไรบางอย่างแหละนะคะ แต่บางทีรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ยังไม่ชัดเจน หนึ่งเราอยู่ไกล สองมีความต่างกันนะคะ ทางด้านภาษาวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ย อืม นี่คือสิ่งที่เขาคิดบางครั้ง เฮ้ยมันจะยากหรือเปล่า นี่คือเขาก็แอบคิดอยู่บ้างนะคะ อ่ะ เขาจริงใจกับเราไหม คนคนนี้นะคะ คนที่คุณนึกอยู่ในหัวคนนี้ เขาจริงใจกับเราไหม Five of Swords นะคะ อืม เอาตรงๆนะคะ Five of Swords เป็น energy ที่บางทีมันมันยังหา มันยังหาจุดยืนไม่ได้สำหรับความสัมพันธ์นะนะ เออ เขาก็อยากจะจริงใจนะ แต่ว่าเขาต้องโฟกัสที่หน้าที่การงานหรือว่าครอบครัวเขาก่อน นะคะ อืม เหมือนเขาต้องการคนที่แบบว่าคิดตามเขาหรือว่า ตามที่เขาคิดไว้อย่างเงี้ย เออ ให้ ให้เหมือนอย่างที่ โอเครับเขาได้กับหน้าที่การงานเขากับครอบครัวของเขาอะไรอย่างเงี้ย อืม ถามว่าเขาจริงใจไหม ถ้าคุณรับไม่ได้เขาก็อาจจะไม่ได้แคร์อะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ อย่าเอา อย่าเอาแบบ คำว่าความรักอะ ไปเทที่อีกตรงฝ่ายตรงข้ามจะต้องรับผิดชอบทุกอย่างนะคะ เขาไม่ชอบแบบเนี้ย นะคะ แต่เขามองโลกในแง่ดีกับความสัมพันธ์ เขาก็หวังว่าเราจะเป็นคนที่ อ่า เชื่อถือได้ มั่นใจได้ แล้วก็ เหมือนไปกันได้อะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าวัฒนธรรมอะไรก็ตาม เหมือนเขามองโลกในแง่ดีว่าเราจะไปกันได้ เราจะคุยกันได้แบบนานๆนะ อย่างเงี้ย เออ นี่คือสิ่งที่บางคนเพิ่งเริ่มอ่ะ มันมีความพยายามเกิดขึ้นในนั้นนะคะ กับรักทางไกลของคุณนะคะ สิ่งที่เขาต้องการในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็คือความมั่นคง ขอดูว่าเขาต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์ เขาต้องการความสัมพันธ์แบบไหนดีกว่า เขาต้องการความสัมพันธ์แบบไหน ตอนนี้เขายังไม่เปิดเผย ไม่มีใคร เขาอาจจะยังไม่เปิดเผยกับครอบครัวเขา หรือว่ายังไม่เปิดเผยกับที่ทำงาน คือมันเป็น long distance อะเนาะ บางคนก็คือยังไม่เปิดเผยนะคะ เออ นะเขาน่าจะมีความเป็นหน้าที่การงานที่ดี หรือเป็นคนที่แบบว่า มีประสบการณ์ชีวิตเยอะ มีคนให้เกียรติหรือนับหน้าถือตาเยอะนะคะ คนคนนี้ อืม เขา เขาเหมือนจะเป็นแบบสไตล์ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อะค่ะ Five of Cups ความสัมพันธ์เขาก็ถูก ถูก ถูกหลอกถูกเทหรือว่าพังทลายมาพอสมควรแล้ว เขาต้องการความสัมพันธ์ที่ไม่ได้หลอกลวง เขาต้องการความสัมพันธ์ที่เชื่อถือได้มั่นคง แล้วก็เป็นครอบครัวกันได้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า อ่า เขาอาจจะเคยเจ็บมานะคะ มันก็เลยต้องแบบระแวงระวังนิดนึงอย่างเงี้ยนะคะ ต้องความ เขาต้องการความชัดเจนแล้วความเป็นแบบเจ้าเข้าเจ้าของแล้วก็ครอบครัวที่แบบว่าอบอุ่นอย่างเงี้ยเขาโฟกัสที่แบบว่าความสำเร็จด้วยนะคะ อันนี้คือโฟกัสที่เป้าหมายในเรื่องของความสัมพันธ์ มาดูว่ากับเราเนี่ยเขามองยังไง ความสัมพันธ์คุณกับเขาเขามองเรายังไงคะ คุณกับเขาเขามองเรายังไงนะ ตอนนี้นะ อุ๊ย สามดาบขึ้นมา ทำไมต้องเป็นอย่างเงี้ย สามดาบ สามเหรียญ สามดาบ สามเหรียญมาเนี่ย มันเป็นรักซ้อนหรือเปล่านะคะ หรือว่าเขาเพิ่งเจ็บมา หรือคนเพิ่งแบบคบ อ่า คบซ้อน หรือว่าคนคนนี้มาทีหลัง อะไรยังไงไม่รู้ แต่มันเป็นเหมือนแบบเราคุยกันตอนนี้ แต่หนึ่งในนี้รู้เลยว่าใครสักคนซ้อนนะคะ เออ คือกับคุณนะคะ มันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ เออ แต่ว่าก็คุยกัน ในอนาคตเนี่ย มันก็อาจจะมี commitment เกิดขึ้นได้ เพราะมี justice ขึ้นมานะคะ แล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นได้แบบ real relationship นะนะคะ คุณกับเขาเนี่ย ในสักวันหนึ่งนะคะ อาจจะต้องได้แบบว่าตัดสินใจคุยความจริงนะคะ ทางคุณแล้วก็ทางเขา ตอนนี้ก็คือคุยคุยไปก่อนนะคะ ตอนนี้มันเหมือนเรารู้อยู่ว่า ต่างคนต่างไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการอะไรนะ โสดเหรอ หรือว่าในเรื่องของการแบบทำอะไรลับหลัง หรือว่าบอกไม่หมด หรือรู้ไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม สิ่งสิ่งนี้อาจจะต้องเปิดใจคุยกัน หรือถ้าไม่เปิดใจสักวันหนึ่งความจริงถูกเปิดเผย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตาม แต่ในที่สุดนะคะ ถ้าเรายอมรับซึ่งกันและกันได้ หรือเราเปิดเปิดใจแล้วก็มี commitment นะคะ กับข้อตกลงซึ่งกันและกันได้ พวกคุณจะสามารถเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่เป็น real relationship ได้อะนะคะ นี่ก็คือความสัมพันธ์ในลักษณะของรักทางไกลนะตอนนี้นะคะ น่าจะเป็นอะไรที่เพิ่งเหมาะกับการคลิปนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มคุยนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่นะคะสำหรับ อี พี หน้านะ ขอให้โชคดีนะคะ เลิฟๆค่ะ